คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาบันทึกเทปแบบ เห็นหน้าเห็นตากันบ้าง
ครับ
หลังจากที่น่าจะครบรอบ 3 ปีแล้วครับ
รียูเนียน
เพราะว่าเป็นช่วงที่โควิดเดินทางมาหาพวกเราเลยต้องแยกย้ายกันบันทึกเทปจากที่บ้านกันอยู่นะครับ
ครับ
จนกว่าสถานการณ์จะเข้าที่เข้าทางณตอนนี้ก็เรากลับมาบันทึกเทปแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ 3 ปีก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับ ตอนนี้ก็มีคนตามช่อง GHOST GURU ก็แสนกว่าคนละ
อืม
ใน Subscribe ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะเช่นเคยนะครับยังดำเนินรายการมาต่อประมาณตอนนี้เรา4ปีได้ไหมฮะ 4-5 ปีปีที่ 7 แล้วนะครับ
ปีที่เจ็ดเจ็ดแล้ว เจ็ดเจ็ดแล้ว
ครับ
นี่ทำรายการมา 7 ปีแล้ว
อ่า
นานมากๆนะครับก็400กว่าตอนแล้วนะตอนนี้ กลับมาบันทึกเทปอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเสื้อลายใหม่ด้วยนะครับก็เป็นการ
ครับ
นี่เป็นลายที่3แล้วสำหรับครั้งนี้ก็
ส่วนใคร อยากเห็นลายที่สองก็อันนี้
GHOST Guru นี่ <laughs> อันนี้ลายที่2อยู่ข้างใน
ลายที่สองอยู่ข้างใน
นะฮะลายที่3ก็จะเป็นออกมาทางชาวร็อกนิดนึง
ครับ
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งลายนะครับ399 บาทสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจนะครับแล้วก็ช่องทางต่างๆได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้เรากลับมาคุยกันในรอบ3ปีดังนั้น ขอเบิก เรื่องราวที่เรียกว่าเป็นมงคลให้กับรายการแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของเกจิอาจารย์ต่างๆที่หลายคนถามถึงเข้ามาและท่านแรกที่เราจะมาคุยกันของปีนี้
ครับ
ของการบันทึกเทปในครั้งนี้นะครับก็คือ หลวงพ่อเนื่องใช่ไหมครับวัดจุฬามณีนะครับใครที่ เคยได้ยินได้ฟังมาวันนี้นะเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องราวให้ฟังกันคุณต้าเคยได้ยินชื่อของ
เคยได้ยินเพราะว่าผมเคยสะสมเหรียญหลวงพ่อเนื่อง
อาจารย์ไหมครับ อ๋อ
นอบนนอล่างนอสังคติ
ครับ
อุ้ยสวยมากครับเหรียญนี้ผมแต่ตอนนี้ก็คือปล่อยไปแล้ว
อืม
แล้วก็เคยไปไหว้ตามที่อาจารย์รอบทิศแนะนำเนี่ยแหละ
นะครับ ครับ
เขาไปที่วัดปรากฏว่าเขาก็ล่ำลือกันว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับหวยด้วยนะครับ
อืม
ขอหวยถูกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตามตำนานเดี๋ยวต้องให้อาจารย์รอบทิศเล่าแล้วกันครับ
ครับ
ครับก็จริงๆหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีในปัจจุบันเนี่ยวัดจุฬามณีดังมาก
อืม
คนไปแบบแห่กันไปเยอะแต่ว่าจะไปด้วยการนิยมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นิยมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณจนแบบว่าต้องโอ้โหสร้างที่จอดรถต้องอะไรเพิ่มผมไปล่าสุดมาเมื่อตอนช่วงต้นปี
อืม
ก็โอ้โหแบบเปลี่ยนแบบ เยอะมากจนบางทีเราเดินเข้าไปไม่ถูกเลยอะไรไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอ้ยเอากลับมาเล่าต้นทางของวัดนี้ให้ฟังสักนิดนึงก่อนที่จะมาถึงยุคปัจจุบันที่ทุกหลายคนไปไหว้กันเพราะว่าผมสังเกตว่าบางคนเข้าไปไหว้อะพอไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จกลับบ้านเลย
อืม
อืม
ไม่รู้ว่ามีที่นี่มีเกจิที่ดังระดับประเทศอยู่ด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้เผื่อบางคนไปเที่ยวอัมพวาก็จะได้ไปกราบท่านได้ด้วยนะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาก็เขากะประมาณว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับก็นานมากแล้ว
อืม ครับผม โอ้โห
นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็วัดก็ทิ้งร้างไปจนช่วงประมาณ สมัยหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมซึ่งเป็นยอดเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งวัดก็อยู่ไม่ห่างกันมากเนี่ยก็ท่านก็ได้ส่งหลวงพ่อแช่ม มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดจุฬามณีเพื่อบูรณะวัดแล้วหลวงพ่อเนื่องเนี่ยก็ติดตามหลวงพ่อแช่มมาด้วย ก็เลยได้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดจุฬามณีนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อเนื่องคร่าวๆนะครับหลวงพ่อเนื่องท่านนามสกุลเถาสุวรรณเกิดเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดี
โอ้ครับผม
2452 ปีระกาคุณพ่อชื่อถมยาคุณแม่ชื่อตาบนะครับมีพี่น้องทั้งหมด8คนคือเป็นชาวอัมพวาเลย แล้วก็ตั้งแต่อายุ10ขวบท่านก็ คุณพ่อเอาไปฝากอยู่กับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเนื่องเนี่ยถือเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่แบบได้วิชาต่างๆจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมมาเนี่ยถือว่าเยอะมากที่สุดองค์หนึ่งเลยนะครับ แล้วพอต่อมาก็บวชตอนอายุ22ปีคือวันที่29กรกฎาคม2474โดยมีหลวงพ่อคงเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็หลวงพ่อแช่มเป็นพระกรรมวาจาจารย์หลังจากนั้นเมื่อหลวงพ่อคง ส่งหลวงพ่อแช่มมาดูแลวัดจุฬามณีก็ให้หลวงพ่อเนื่องตามมาด้วยก็เลยทำให้หลวงพ่อเนื่องได้เรียนทั้งวิชากับหลวงพ่อคงหลวงพ่อแช่มและอีกองค์ที่หลวงพ่อเนื่องได้เรียนวิชาด้วยคือ ปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งในสายแม่กลองก็คือหลวงปู่ใจวัดเสด็จเจ้าของตะกรุดโลกธาตุที่โด่งดังนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อเนื่องเนี่ยจนถึงปี 2489เนี่ยหลวงพ่อแช่มก็มรณภาพ ในปี 2490 หลวงพ่อเนื่องก็เลยได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาของวัดจุฬามณีแล้วก็สร้างความเจริญให้กับวัด อย่างมากมีโรงเรียนมีโบสถ์หินอ่อนซึ่งถ้าเกิดใครไปเที่ยววัดเนี่ยอย่าไปแค่ท้าวไหว้ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวอย่าลืมเข้าไปในโบสถ์ด้วยโบสถ์เนี่ยปูด้วยหินอ่อนจากปากีสถานที่สวยมากนะเป็นโบสถ์ที่สวยมากหลังหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นในปี 2496 ท่านก็ได้สมณศักดิ์เป็นพระครูโกวิทสมุทรคุณนะ เรื่องความโด่งดังของหลวงพ่อเนื่องเหมือนที่ต้าพูดเมื่อกี้เรื่องหวยก็คือหลวงพ่อเนื่องเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนอกจากการเป็นเกจิอาจารย์ที่มีวิชาการทำวัตถุมงคลแล้วเนี่ยเรื่องนึงที่ดังมากคือเรื่องของการให้หวย
อืม
ซึ่งจริงๆตัวท่านก็ไม่ได้แบบ บอกเลขบอกอะไรหรอกเหมือนกับว่าท่านยกมือยกไม้สวัสดีทักทายคนก็ไปตีว่า5ว่า3ว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกกัน
อืม ครับ
ทีเนี้ยพอมันบอกปากต่อปากกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นว่าหลวงพ่อให้หวยหลวงพ่อให้หวยทางฝ่ายปกครองเขาก็เกรงว่าเดี๋ยวแบบมันจะไม่เหมาะสมก็มาหาหลวงพ่อแล้วก็มาบอกว่าให้หลวงพ่อเลิกให้ท่านก็บอกท่านไม่ได้ให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ลงกันสุดท้ายจนจะเอาหลวงพ่อออกจากตำแหน่งออกจากอะไรต่างๆหลวงพ่อก็เลยบอกงั้นเอาอย่างนี้
อืม อืม อืม
ท่านจะเขียนเลข6ตัวสมัยนั้นหวยเป็นเลข6ตัว
ครับ
ใส่กระดาษแล้วเอาไปใส่ตู้เซฟไว้
อืม
ห้ามทุกคนดูห้ามใครเปิด ถ้าถูก ต้องให้ท่านกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมดูแลวัดเหมือนเดิมแล้วเลิกยุ่งกับท่าน
อืม
เขาก็บอกโอเคได้ก็เขียนท่านก็เขียนเลขให้ไปเสร็จแล้วก็เอาใส่ตู้เซฟมีคนเฝ้าอย่างดีไม่มีใครเปิดแน่นอนแล้วพอวันที่หวยออกปรากฏว่าก็เอากระดาษใบนั้นออกมาดูเลขตรงครบทั้ง6ตัวรางวัลที่ 1ไม่ต้องสลับตัวเลขเลยคือแบบซื้อก็คือถูก
โอ้ ครับ อือฮึ
ก็เลยไม่มีใครกล้าทำอะไรท่านอีกเลย
อืม
ก็คือแสดงว่าท่านรู้จริงๆแต่ว่าท่านแบบไม่ได้ใบ้คือแบบ
ครับ
แต่อย่างนั้นยิ่งจุดไฟความอยากรู้ของชาวบ้านเข้าไปยิ่
คณะกรรมการเลย มาขอบ่อยขึ้น
คือเปล่าไม่รู้
งหนักเข้าไปหรือเปล่าฮะหรือว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับตอนนั้น
ครับ
ก็คือคนก็ยิ่งมากันเยอะมากแล้วก็
อ่า
มาแล้วก็ถวายเงินบางคนถูกหวยก็มันถวายซึ่งปรากฏว่า เงินที่ทุกคนถวายกับหลวงพ่อท่านไม่เคยใช้เลยท่านก็เอาไปเสียบไว้ตามเสื่อตามพื้นตามอะไรบ้างตอนที่ท่านมรณภาพแล้วมีการแบบหรือค้นกุฏิเนี่ย เจอเงินสดอยู่ประมาณเกือบ20 ล้าน
โอ้โห
อืม
ก็คือท่านไม่ใช้เลยท่านไม่เอาเลยคือท่านแบบทิ้งไว้อย่างนั้นใครเอามาถวายก็ไม่สนใจอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเหมือนท่านก็ทำมือทำไม้ใครได้มีโชคมีบุญก็เอาไปอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงของท่านมากก็คือใบมะนาวเพราะว่าท่านสามารถเสกใบมะนาวในการช่วยรักษาโรคได้ให้คนออกไปกินแล้วก็บางคนถึงขั้นเป็นมะเร็งก็ยังหาย
ครับ อืม ครับ
อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ท่านมีชื่อเสียงทางด้านโชคลาภด้วยแล้วก็ทางด้านรักษาโรคด้วย นอกจากนั้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าท่านเรียนวิชามาจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมซึ่งหลวงพ่อคงนี่คือเหรียญระดับเบญจภาคี
ครับ
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ย พุทธคุณทั้งด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยทุกอย่างมีหมดอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกอย่างที่ต้าบอกเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างที่ จากกองกระสาบก็จะค่อนข้างสวยมากก็จะมีณสังฆาติณอะไรต่างๆซึ่งตอนนั้นสร้างถึงประมาณ 20,000 เหรียญมันก็เลยค่อยๆทยอยออกมาทีละเซตเพราะว่ามันทำไม่ทันมันก็จะมีแบบ
อืม
นะตัวนอที่เหนือหัวที่มันสร้างน้อยสุดแพงกว่าเขาอะไรเงี้ยออกมาก่อนแล้วก็ตัวหน้าสังฆาติเยอะหน่อยมันก็จะราคาถูก
แล้วก็สวยด้วยนะเหรียญเนี่ยลายเส้นของเหรียญนะสวยขนาดผมอาจารย์รอบทิศให้ไปไหว้
ครับ อืม
ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่พอเห็นเหรียญสวยผมก็
ครับ
ชอบ
อืม
ก็เก็บสะสมอยู่ช่วงหนึ่งครับ
ก็เป็นงาน
ก็คือเรียกว่าถ้าหาหลวงพ่อคงห้อยไม่ได้ก็หลวงพ่อเนื่องเนี่ยห้อยได้เลยและถ้าไม่ได้รุ่นแรกก็รุ่นพวกใบมะนาวรุ่นอะไรหลังๆก็ไม่ราคาไม่สูงหลักพันอย่างเงี้ยยังพอหาได้
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเป็นเกจิที่ เก่งระดับครบเครื่องมากๆและตอนที่ท่านมรณภาพก็ท่านก็มรณภาพตอน ปี 2529 เนี่ยท่านก็บอกหลวงพ่ออิฐซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาว่าปีหน้าฉันจะสบายแล้ว
อืม
แล้วพอปี 2530 ท่านก็มรณภาพ
อืม
เหมือนกับว่าท่านรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะไปแล้วอะไรประมาณนี้
ครับผม
โดยที่สรีระของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยปัจจุบันก็ยังอยู่ในศาลาไทย
อืม
ที่วัดซึ่งศาลาเนี้ยลงทองแบบโบราณโอ้โหสวยสวยมากๆสมัยก่อนคนจะต้องไปไหว้ที่ศาลาเนี้ยตลอดแต่พอตอนหลังมีท้าวเวสสุวรรณบางคนไม่รู้เพราะศาลาอยู่ด้านในก็ไม่ได้เข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปเนี่ยถ้าจะไปให้ถึงวัดจุฬามณีอย่าลืมไปไหว้หลวงพ่อเนื่องด้วยเพราะท่านแบบเก่งมากๆแล้วทีนี้
ครับ อืม อืม ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณที่วัดเนี่ยอันนี้ก็ไหนๆเล่าถึงวัดจุฬามณีแล้วเผื่อบางคนได้ความรู้ก็คือสมัยหลวงพ่อเนื่องไม่มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณอะไรแต่ว่ามาเริ่มสร้างในสมัยหลวงพ่ออิฐซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาซึ่งหลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านบวชอยู่กับหลวงพ่อเนื่องตั้งแต่ปี
ครับ
2520 เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อเนื่องเลยก็คือได้เรียนวิชาได้อะไรต่างๆปัจจุบันท่านก็ถือเป็นเกจิแนวหน้าที่แบบในงานพุทธาภิเษกหมู่เนี่ยจะต้องมีชื่อหลวงพ่ออิฐอยู่เสมอ แล้วก็ทีนี้เหตุที่สร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเหมือนกับว่าท่านเล่าว่า วันหนึ่ง เหมือนท้าวเวสสุวรรณมาเข้าฝันท่าน ว่าให้สร้างท้าวเวสสุวรรณ วัดจะได้ไม่เงียบเพราะว่าพอหลวงพ่อเนื่องมรณภาพไปแล้วบางทีคนก็ไม่รู้จักไม่ค่อยได้เข้ามาวัดไม่มีคนมาทำบุญ แล้วในฝันเนี่ยท้าวเวสสุวรรณบอกด้วยว่าต้องไปหาช่างคนนี้คนนี้นะซึ่งรู้สึกช่างเขาจะชื่อช่างทองร่วงเอมโอด
ครับ
อยู่ที่เพชรบุรีเป็นช่างแบบปูนปั้นเพชรบุรีซึ่งมีชื่อเสียงซึ่งหลวงพ่ออิฐไม่เคยรู้จักชื่อไม่เคยรู้จักอะไรเลยท่านก็ลองไปดูปรากฏว่าไปต้องไป3
อืม
ครั้ง ถึงจะเจอเพราะว่าเหมือนสวนกันไปสวนกันมาพอเจอก็ปรากฏว่าช่างอยู่ตามในฝันจริงชื่อนี้จริงแล้วก็มาสร้างเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์แรกที่เป็นปูนปั้นอยู่ด้านหน้า
อืม
แล้วพอเริ่มมีคนมาไหว้มาอะไรก็ มีโชคมีความสำเร็จมีอะไรก็เลย มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ๆขึ้นมาเหมือนว่าหลวงพ่ออิฐมีความเกี่ยวมีนิมิตหรือมีเซนส์ที่เกี่ยวข้องกับท้าวเวสสุวรรณก็เลยมีการสร้างเป็นจำนวนมากแล้วพอมายุคหลัง คนนิยมหมอดูนิยมแนะนำว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไหว้ท้าวเวสสุวรรณคนก็เลยขึ้นมาไหว้กันที่นี่กันเยอะก็เลยทำให้วัดเจริญขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ก็คือ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเพราะท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทวดาที่สำคัญในพุทธศาสนาแต่ก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าไป อย่าลืมไปไหว้หลวงพ่อเนื่องด้วยเพราะท่านคือต้นตำรับของที่วัดแล้วก็ท่านก็เป็นพระปฏิบัติที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เก่งมากๆก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วอย่าลืมไปไหว้หลวงพ่อเนื่องด้วย
นะครับก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง
อยากจะรู้ว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขายังตีเลขจากหลวงพ่อเนื่องอยู่ไหมครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยไปถามเขาเหมือนกัน
ผมว่าเคยอยากจะรู้เหมือนกัน
คุณถ้า
ก็น่าจะ
แต่ผมเคยไปนะล่าสุดผมว่า
จะชวนพี่สองไป
ไม่ค่อยมีชาวบ้านมาตีเลข
อ่า
เหมือนค่อนข้างสงบครับ
สงบขึ้น
แต่ว่าไปมานานแล้วช่วงนั้นวัดยังเงียบๆอยู่ด้วยนะฮะก็ลองดูปัจจุบันนี้ก็คึกคักแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ
คึกคักมาก
อืม ก็ไปปรึกษาพี่สองได้นะครับเรื่องหวย <laughs> นะครับโอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เกจิอาจารย์นะครับหลวงพ่อเนื่องนะครับที่หลายคนถามถึงเข้ามาแล้วก็ เป็นการเปิดศักราชอีกครั้งหนึ่งของพวกเรานะครับหลังจากกลับมาเจอกัน3คนแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับใครที่มีเรื่องราวอยากจะพูดคุยสอบถามหรือว่าแนะนำก็ติชมเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกช่องทางนะครับ Facebook ก็แฟนเพจ GHOST GURU นะครับวันเสาร์ก็จะมีอาจารย์รอบทิศคุยกันสดๆนะครับ 3 ทุ่มโดยประมาณแล้วก็ตอนใหม่ๆนะครับในช่อง YouTube ก็ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้วก็มีการรีรันเทปต่างๆในวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งด้วยรวมทั้งคลิปสั้นๆคลิปใหม่ๆคลิปแปลกๆคลิปที่ อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันก็ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะครับ และอย่าลืมนะครับ สนับสนุนพวกเราได้ไม่ว่าจะเป็นการ Subscribe Follow หรือว่าจะแชร์จะกดไลค์หรือว่าสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อเสื้อต่างๆนะครับรุ่นต่างๆอันนี้ก็เป็นรุ่นที่3แล้วนะครับสำหรับ GHOST GURU เจอกันใหม่นะครับกับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ